ไปไหนคะ
อ๋อวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบเป็นวันอาสาฬหบูชา วันนี้เรามี แพลนที่จะไปเมืองโบราณนะฮะ เพราะว่า เมืองโบราณวันนี้ฟรี ถ้าเกิดไม่ฟรีเราไม่ไป แต่แต่ก็คือเขาก็มีมีช่วงเวลานะฮะก็ประมาณ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงสามทุ่มแล้วก็เข้าบางจุด ที่เขาจัดพิธีในเรื่องของการเวียนเทียนนะฮะก็เข้าไป ฟังพระนะเข้าไปชำระจิตใจเอ้จริงๆมันไม่ใช่วัดนี้มันไม่ต้องชำระจิตใจนะ
ไม่เราต้องชำระเพราะว่าจิตใจเรา
สกปรก
สกปรกอยู่
แต่จริงอาบน้ำแล้วนะ จิตใจ
<laughs> สะอาดแค่แค่ตัวแต่สะอาดแค่จาแค่กาย แต่ใจเรายังสกปรกอยู่
แต่ใจนะ สกปรกอำมหิตมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะพาไปชมกันว่าเมืองโบราณเนี่ยนะฮะทุกวันนี้เนี่ยยังมีคนเข้าไปเที่ยว หรือเข้าไปเวียนเทียนมากน้อยแค่ไหน วิ่งออกจากสถานี อ่ามาแล้วด้านซ้ายมือเนี่ยเลี้ยวเข้าเลย นี่คือ เมืองโบราณโอ้โห
เมือง
นะ คือสีสันเขาเนี่ยออกออกโบราณโบราณนะ ใช่ไหม ออกเป็นสีอิฐอิฐนะ
อือฮะ
แต่จริงๆด้านในเนี่ยก็ก็ปรับปรุงใหม่พื้นที่สวยงามทันสมัยอยู่นะโอ้ยด้านขวามือเนี่ยเขามีไอ้นี่ด้วย
ร้าน
โอยัวมีร้านอาหารน่ะ
อันนี้เป็นร้านที่มีเป็นเหมือนคาราโอเกะที่บอกว่าเอ้ยอยากจะพามาเดี๋ยวมาไปกินไหม
อ๋อ
ที่รถโอ้ย
นี่ไง พิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งใหญ่ที่สุดในโลกของมวลมนุษยชาติโอ้โห ฟังแล้วรู้สึกแบบ ใจคอ
ยิ่งใหญ่
และยิ่งใหญ่มากนะฮะสวัสดีครับอันนี้มาถึงที่จอดแล้วนะฮะเนี่ยหาที่จอดเมื่อกี้เข้าด้านในแล้วไม่มีที่จอดนะฮะ นี่ก็เดินทำหน้าละห้อยมาแล้ว คือเข้าไปแล้วไม่มีที่จอดนะเราก็เลยจอดด้านข้างนะฮะตอนนี้เนี่ยพื้นที่ ด้านข้างตรงนี้ก็เขาก็เวียนเทียนเหมือนกันนะ นะฮะ เขาเวียนเหมือนกันเดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในว่ามันมีจุดรับส่งที่เป็น รถรางจะอยู่ข้างใน แต่เนี่ยให้ชมข้างนอกก่อน
เลยแล้วกันนะ
อ่า นะเริ่มเห็นคนแล้วเมื่อกี้ไม่มีคนเนาะ เขาออกมาจากพื้นที่ด้านใน เออก็มีจำนวนหนึ่ง อันนี้เข้ามาในเขตพื้นที่ไหนฮะพอทราบไหม
<laughs> ไม่พอทราบแต่ต้องแฟนเมืองไปที่นู่นถ้าอ่านไทยออกก็จะพอทราบนะ เมืองโบราณนะจ๊ะ
พื้นที่สวยนะ
สวยมากเลยตอนเย็นๆ
แต่เราคิดว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้แต่ค่อนข้างเงียบนะ
คนอยู่ไหน
ที่เดินอยู่นี่คือ
แมว
อันนี้คือเป็นพื้นที่นะฮะที่จุดรับแขกแรกๆเลยนะฮะถ้าเกิดมาปุ๊บนี้ต้องเจอตรงนี้เลย
คนสุด
เดี๋ยวตรงนี้น่าจะเป็นจุดเช็คอินละเมืองโบราณนะฮะเนี่ยตรงนี้
ลิเกสอนรามได้ยังไงเนี่ย
ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อบัตรนะจะเข้าไป สวยมาก โอ้โห น้ำก็ใสสะอาดนะฮะ โอ้ สวยจริงอันนี้รถรางนะฮะรถรางสงสัยเขาจะลืมเรานะ
เขามาที่นี่เขาจะจอดนะที่ให้ที่รอ
เขาลืมเราหรือหรือเราลืมเขาไม่รู้ งั้นก็เดินเที่ยวชมไปก่อนแล้วกัน สวยเนาะ บรรยากาศอย่างเงี้ยเย็นๆอย่างเงี้ยเดินเล่นสบายดีนะ
อืม
ใช่ไหม
เย็นดี
เนี่ยดูดิคนเขาก็เดินกันนะ เห็นไหม เขาก็จะดู มันมีหลายจุดหลายมุมนะ ที่สามารถถ่ายรูปได้แบบสวยๆเลยแหละ นะฮะ เนี่ยเขาก็ถ่ายรูปกัน มันมีปลายๆนู่นก็มี เนี่ยตรงด้านซ้ายนี่ก็มีตรงนั้นเป็นเรือนไทยนะฮะ คือเข้าถึงพื้นที่ได้หมดเลยนะเพราะว่าเขาทำสะพานเชื่อม แล้วทีนี้เนี่ยเออเขาก็เก๋อย่างหนึ่งนะ เขาอะทำชื่อ เนี่ยเขาจะทำชื่อเมืองโบราณไว้ให้เป็นแบบ background สำหรับถ่ายรูปนะถ้าเกิดเรายืนถ่ายมุมนี้นะ มันก็จะได้เป็นชื่อเมืองโบราณ สวย สวยสวยสวย ไปแล้วนะฮะ
ไม่ใช่คนใช่ไหม
อ่ะอันนี้ก็ลัดมานะฮะ ข้ามคลองนะฮะข้ามคลองมานะถ่ายมุมนี้ก็สวยนะเขาก็มีชื่อป้ายของเขาด้วย ว่าเป็นเมืองโบราณนะฮะ
อาจจะอ้าง
เนี่ย คือพื้นที่สะอาดสะอ้านแล้วแบบ อากาศเย็นมากนะฮะเย็นสบายๆเลยอะ กำลังพอดีเลยนะ ต้นไม้ใบหญ้านักท่องเที่ยวก็เดินกันอย่างเพลิดเพลินเป็นหมู่เป็นคณะ เออสวยดี ส่วนน้องคนนี้เขาก็เดิน นะ เช่นเดียวกันเที่ยวชมนะฮะ
ชิว
เดินชิลที่ไหนเดินหาที่ขึ้นรถหรือเปล่า พูดความจริงออกมา
หา
บอกว่า
หาสถานีรถรางก่อนนะ
หลง หาสถานีรถราง
เขาจอดที่ไหนกันนะ
เออ เดินนิดเดินหน่อยไม่ได้นะฮะกลัวน้ำหนักลด นี่เขาก็หามุมจุดถ่ายรูป จริงๆสวยทุกมุมแหละจริงๆแทบ อ๋อตอนนี้ยืนงงแล้วนะฮะยืนงงในดงเมืองโบราณ ตอนนี้หาที่ขึ้นรถรางไม่เจอ นะส่วนมากมันจะเต็มมาจากต้นทางนะเพราะเอิญเรามาจอดข้างในก็เลย หาจุดที่จะขึ้นไม่เจอ นะ เขาก็บอกว่าให้โบกได้แหละแต่ว่าพอดูไปแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันจะเต็มนะฮะ ก็ดูบรรยากาศทั่วไป แล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะสวยงามทีเดียวมองเห็นแต่ไกลนะฮะ ยิ่งกลางคืนนี้ก็เปิดไฟจะเป็นอารามสีทองมากนะครับเดี๋ยวเรามาดู ว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร มณฑปพระพุทธบาทสระบุรีนะฮะเนี่ย โอ้ สวยงาม มีบันไดนาค ซึ่งก็อยู่บริเวณ จุดเนี่ยทางเข้าช่วงต้นๆเลยนะฮะแล้วฝั่งนี้เนี่ย ก็จะเป็นอ่าบ้านทรงเรือนไทยนะ บ้านทรงเรือนไทย อ่านั่งตรงนั้นน่ะ นะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นมุมสวยๆนะหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะมุมนี้หนึ่งสอง โอเค ได้แล้วนะฮะไป
เอา
มาเลย
เดินทางกันต่อจ้า <laughs> ยังไม่เจอที่หมาย
ไปกันต่อเลยนะฮะ เข้าป่าเข้าดงกันไป นะเดี๋ยวเก็บผลไม้ป่ากินหิวไหมเนี่ย
<laughs> หิว
จริงๆนี่นี่ดอกลำทม
ดอกลีลาวดี
เออจริงๆกินได้นะดอกลำทมอ่ะถ้าเกิดหิวก็อนุญาต
ไม่ใช่ลั่นทมจ้า เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นลีลาวดี
อ๋อลีลาวดี
เปลี่ยนมานานแล้ว
ตรงไหนก็สวย
หันมาทางคนสวยงามนะแล้วเปลี่ยนสิ
เนาะ ขอดูที่สวยก่อนนิดนึง อย่าตกใจกันนะ
<laughs> นี่ที่สวยกว่า
กล้าเล่น กล้าเล่นก็กล้าถ่าย
<laughs> กล้าถาม
เออ เดี๋ยวเดินเดินออกไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปหา รถของเราดีกว่า มันเริ่มมืดแล้วไงฮะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ขึ้นรถไปเวียนเทียนเขาก็จะเวียนกันก่อน งั้นเราไปที่อื่นดีกว่า